ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้อยู่กับผมสุภวิทย์สงวนเลิศฤทัยครับคุณผู้ชมครับในช่วงของประเทศไทยตอนบนในระยะนี้ประกอบด้วยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีแนวโน้มว่าอุณหภูมิอาจจะลดลงได้ถึง สามถึงห้า องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้าด้วยและมีแนวโน้มว่าฝนจะตกเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันครับที่เป็นแบบนี้นั้นก็เกิดจากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วในช่วงนี้ครับและจะแผ่เพิ่มเติมไปยังภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งภาคตะวันออกซึ่งก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศหนาวเย็นเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองครับส่วนพื้นที่ภาคใต้ก็จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับอาจจะทำให้คลื่นลมตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะครับบริเวณอ่าวไทยนั้นสูงได้ถึง สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียวชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะครับอีกหนึ่งอิทธิพลสำคัญครับที่จะทำให้พื้นที่ภาคใต้รวมทั้งภาคอื่นๆประกอบด้วยภาคตะวันออกและภาคกลางนั้นมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นอย่างที่ผมบอกไปเมื่อช่วงต้นเนื่องจากว่าอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำครับตอนนี้อยู่ที่บริเวณของแหลมยวนหรือว่าประเทศเวียดนามครับมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ต่อไปยังบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และจะต่อเนื่องไปยังทะเลอันดามันเราไปดูกันที่การคลายหนาวของชาวจังหวัดพิษณุโลกกันบ้างครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาว่าอุณหภูมิอุ่นขึ้นเล็กน้อยแต่พวกเขายังต้องผิงไฟคลายหนาวกันอยู่เลยครับ วันนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับถือว่าอบอุ่นขึ้นเล็กน้อยขณะที่บนยอดดอยอากาศยังคงหนาวเย็นต่อเนื่องครับอย่างที่ตำบลนครชุมอำเภอนครไทยอุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสทำให้ชาวบ้านต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆและผิงไฟคลายหนาวในช่วงเช้าครับและทางการยังได้แจ้งเตือนนะครับให้ประชาชนออกกำลังกายให้แข็งแรงเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยด้วยครับ ส่วนการเร่งระบายน้ำในพื้นที่ภาคใต้หลังจากประสบปัญหาอุทกภัยไปอย่างที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้พบปัญหาแล้วนะครับจากวัชพืชปริมาณมหาศาลอย่างในคลองสุขุมครับที่เป็นคลองระบายน้ำสายหลักที่ช่วยระบายน้ำค้างทุ่งจากพื้นที่ตำบลเกาะทวดตำบลคลองน้อยและตำบลหูล่องครับลงไปยังแม่น้ำปากพนังจนตอนนี้การไหลของน้ำถือว่าหยุดนิ่งเลยทีเดียวครับชาวบ้านนั้นรู้สึกกังวลครับว่าหากฝนตกลงมาเพิ่มเติมอาจจะสร้างความลำบากมากขึ้นอีกอีกทั้งร้องมาว่าสาเหตุที่เป็นแบบนี้เนื่องจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องไม่ได้ดูแลลำคลองนี้มาตั้งแต่ต้นครับถึงแม้ทางจังหวัดจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อบรรเทาแต่กับเกษตรกรรายย่อยแล้วยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเท่าที่ควรครับ และในช่วงนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังได้แจ้งเตือน สี่ จังหวัดทางด้านภาคใต้ที่จะมีฝนตกหนักในช่วงวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับได้แก่รายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราชครับและช่วงนี้เราไปอัปเดตสภาพอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันเลยครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดครับอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นและมีอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสกับมีลมแรงครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสาม องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีลมแรงและมีฝนร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรครับภาคกลางอากาศเย็นและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีลมแรงมีฝนร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสกับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ และทั้งหมดนี้คือสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ